พระมหาพระเจ้าแผ่นดินเป็นคนตั้งครับเป็นคนตั้งอุ๊งอิ๊งครับ <laughs> พระเจ้าแผ่นดินครับเป็นคนรับรองครับเป็นคนแต่งตั้งครับ โปรดเกล้าแต่งตั้งครับให้เป็นนายกรัฐมนตรีครับ เห็นหรือยังครับ นะโปรดเกล้าแต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรีนะครับเป็นนายกมาบริหารประเทศครับ นะพวกมึงเนี่ยครับแสดงว่ามึงเหนืออำนาจพระเจ้าแผ่นดินนี่ครับที่มึงทำอย่างนี้ได้ครับ นะ มึงอำนาจมึงนี่ใช้อำนาจนะครับ พวก9ตัวเนี่ยครับใช้อำนาจเกินอำนาจครับ เกินขอบเขตครับ นะแสดงว่ามึงใช้อำนาจเหนืออำนาจของพระเจ้าแผ่นดินที่มึงไปปลด นะครับบุคคลที่พระเจ้าแผ่นดินแต่งตั้งครับ <laughs> เห็นภาพไหมครับพี่น้อง พวกมึงเนี่ยมาตบหน้าคน11 ล้านเสียงมึงรู้ไหมนะครับทั้งที่พวกมึงไม่มีอำนาจครับ นะมึงไปเรียนจากไหนมาครับกฎหมายกูถามหน่อย นะพวกศาลรัฐธรรมนูญครับ9ตัวมึงเรียนมาจากไหนครับ นะหลักการปกครองของโลกนี่เขาเป็นยังไงคำว่าประชาธิปไตย นะมึงเคยไหม มึงเคยไปศึกษามึงไปเคยรู้เรื่องไหมอายไปทั่วโลกครับ นะมาสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ทั้งประเทศชาติมิเป็นนะครับวิกฤตเกิดเป็นหน้าสิวหน้าขวานอยู่ครับจะลบกันเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ใครรับผิดชอบล่ะครับ นะใครรับผิดชอบพวกควายครับ นะเห็นหรือยังครับท่านผู้ชม ถือว่าคำสั่งของมันนะครับโมฆะครับโมฆะเดี๋ยวตามผมจะบอกว่ามันไปขัดอะไรครับ นะมันไปขัดกฎหมายมาตราอะไรครับดาบของมันนะครับ นะเพราะว่าประเทศไทยต้องเข้าใจนะครับหนึ่งปกครองในระบอบประชาธิปไตยครับ ตามมาตรา2ครับกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา2มาตรา1ก็ประเทศไทยปกครองนะครับ เป็นราชอาณาจักรนะครับอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้ครับเห็นไหมยัง แต่นี่มันแยกประเทศเลยนะครับศาลรัฐธรรมนูญมันเหมือนกับแยกประเทศ นะครับแยกประเทศเลยครับที่มึงจะมาชี้ว่าตรงนั้นขัดตรงนั้นตรงนี้ขัดตรงนี้ครับอาราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวครับ นะเห็นหรือยังครับนะมาตรา2ประเทศไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตย นะครับอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขครับ มันชัดไหมล่ะครับ มันมีไหมปกครองในระบอบศาลรัฐธรรมนูญครับ นะมันมีไหมมึงไปหาดูสิครับในเมื่อไม่มีครับแล้วมึงมีอำนาจอะไรล่ะครับ มาตัดสินอำนาจอธิปไตยของปวงชนครับมึงอ้างมาสิครับ มึงอ้างมาสักข้อดูสิ พวกนักวิชาการพวกนักกฎหมายทั้งหลายครับ นะพวกขี้ข้าพวกลูกหาบครับ พวกเผด็จการปล้นชาติอำนาจเถื่อนครับนี่แหละครับการทำรัฐประหารครับ นะเป็นลูกหาบเป็นกับดักนะครับที่มันนะครับใช้แทนรถถังครับ ถ้าคนไทยยอมก็เสร็จมันครับประเทศชาติก็ยกให้มันไปเลยครับ นะถ้ายอมนะแต่ผมคนหนึ่งครับผมไม่ยอมครับ นะเพราะว่ามันนะครับมันไม่มีอำนาจจริงครับ ถ้างั้นการเลือกตั้งมา11ล้านเสียงมีความหมายอะไรครับแล้วจะให้มีการเลือกตั้งทำไมครับ นะก็ให้ทุกพวกองค์กรนี่ละมันบริหารประเทศไปเลยสิครับ นะจะไปเลือกตั้งให้พวกกูเสียเงินนะครับค่าใช้จ่ายไปเลือกตั้งทำไมครับใครรับผิดชอบกับพวกกูที่ใช้จ่ายเดินทางไปเลือกตั้งครับนะอยู่กรุงเทพไปเลือกหนองคายอยู่หนองคายไปเลือกภูเก็ตอยู่ภูเก็ตไปเลือกเชียงใหม่ครับนะอยู่เชียงใหม่ไปเลือกระยองครับไปเลือกจันทบุรีเห็นหรือยังครับหมาตัวไหนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายพวกกูว่า นะกูเลือกมากูก็หวังนะครับฝากฝีฝากไข้ กับตัวแทนกับเจ้าของอำนาจอธิปไตยของพวกกูครับ ในการที่จะพลิกชีวิตของกูให้มันดีขึ้นนะไม่ใช่เลือกมาให้พวกมึงครับมาหยุดให้ปฏิบัติหน้าที่ครับ นะ คนที่จะหยุดปฏิบัติหน้าที่ท่านอุ๊งอิ๊งได้ครับคือประชาชนครับ นะคือประชาชนในวันเลือกตั้งเท่านั้นครับพวกนี้นะครับพวกจอมปลอมครับ นะกฎหมาครับกฎบอลปลอมครับ นะประเทศไหนครับเขามีอย่างนี้ครับประชาธิปไตยเขาต้องใช้หลักรัฐสภาครับ นะสภาก็ต้องมาจากการเลือกตั้งของประชาชนเท่านั้นครับ นะเจ้าของอำนาจอธิปไตยเท่านั้นครับ นะเห็นหรือยังครับ พี่น้องต้องเข้าใจนะครับ นะคนพวกนี้มึงใช้อำนาจมึงเอาอำนาจมาจากไหนกูถามอีกเลยนะ พระมหาพระเจ้าแผ่นดินเป็นคนตั้งครับเป็นคนตั้งอุ๊งอิ๊งครับ <laughs> พระเจ้าแผ่นดินครับเป็นคนรับรองครับเป็นคนแต่งตั้งครับ โปรดเกล้าแต่งตั้งครับให้เป็นนายกรัฐมนตรีครับ เห็นหรือยังครับ นะโปรดเกล้าแต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรีนะครับเป็นนายกมาบริหารประเทศครับ นะพวกมึงเนี่ยครับแสดงว่ามึงเหนืออำนาจพระเจ้าแผ่นดินนี่ครับที่มึงทำอย่างนี้ได้ครับ นะ มึงอำนาจมึงนี่ใช้อำนาจนะครับ พวก9ตัวเนี่ยครับใช้อำนาจเกินอำนาจครับ เกินขอบเขตครับ นะแสดงว่ามึงใช้อำนาจเหนืออำนาจของพระเจ้าแผ่นดินที่มึงไปปลด นะครับบุคคลที่พระเจ้าแผ่นดินแต่งตั้งครับ <laughs> <laughs> เห็นภาพไหมครับพี่น้อง นะ มันเอาอำนาจมาจากไหนครับ แสดงว่าพวกนี้ครับอำนาจเถื่อนครับ นะ สมุนหลิวล้อโจรกบฏปล้นชาติอำนาจเถื่อนครับนี่แหละครับ ออกฤทธิ์ออกเดชแล้วครับไม้พิษครับ นะดอกไม้พิษครับนะ9 ตัวครับ อย่าไปให้ราคามันครับ นะอย่าไปให้ราคามัน นะครับยกเว้นเรื่องสถาบันนะครับระมัดระวังในการคอมเมนต์นะครับผม นะครับนะศรัทธากับการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขครับ นะเห็นหรือยังครับ มันจะเอาอำนาจมาจากไหนครับ นะที่ไปลบล้างอำนาจพระมหากษัตริย์ครับ <laughs> พระมหากษัตริย์เป็นคนแต่งตั้งครับไอ้9 ตัวครับมันสอยกูงงว่า นะประเทศไหนล่ะครับนะมันมีแบบนี้ครับท่านผู้ชม ประเทศคอมมิวนิสต์เขายังไม่ใช้แบบนี้เขาต้องใช้รัฐสภาครับ มันมีหลายช่องทางไอ้พวกเหี้ยพวกนี้ทำตัวเหมือนเป็นฝ่ายค้านเลยครับ เป็นฝ่ายค้าน โดยเฉพาะสวเลือกตั้งอย่างนี้ครับนะการรับคำร้องครับ นะ ทำไมล่ะครับ รับคำร้องนะครับ แล้วก็นะครับ ตามช่องทางมาตรา 82 ครับ ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ครับ <laughs> กูงงเว้ย มึงเอาอำนาจมาจากไหนกูถามหน่อยครับพวกกูยังให้ทำงานต่อไง11 ล้านเสียงให้กำลังใจนายกอุ๊งอิ๊งทำงานต่อ นะแล้วมึงเอาอำนาจมาให้9 ตัวกูถามหน่อยพวกกูก็ไม่ได้เลือกตั้งมึงมานะน่ะ แล้วมึงเอาอำนาจมาจากไหนครับ เอามึงเถียงกูมาครับ นะเห็นหรือยังครับตามมาตรา 82 นะครับ 82 ก็คือครับนะ เห็นหรือยังครับเอาผมจะ เอาเรื่องกฎหมายมานะครับให้กับท่านผู้ชมครับว่ามาตรา 82 คืออะไรครับ นะ 82 ก็คือนะครับนะ 82 นะครับ นะ 82 ครับนะเห็นหรือยังครับ 82 นะครับศาลรัฐธรรมนูญ การสิ้นสุดสมาชิกภาพนะครับนะเห็นหรือยังครับนี่มันรับตาม 82 ครับให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ครับ นะสสสวครับที่เข้าชื่อไปร้องครับ ถ้าทำขัดตามมาตราเห็นไหมครับ มาตรา 11 วงเล็บ 3 ครับนะ มาตรา 101 มาตรา 170 ครับนะเห็นหรือยังครับนะเมื่อได้รับเรื่องพิจารณาหากปรากฏนะครับเหตุอันควรเชื่อได้ว่าครับ นะสมาชิกผู้ถูกร้องนะครับ ให้ศาลรัฐธรรมนูญ มีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ครับเห็นหรือยังครับ นะให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ นะครับนะเห็นหรือยังครับ มันมีเขียนในรัฐธรรมนูญก็จริงครับแต่มันไปขัดมาตรา 3ไหมล่ะครับ <laughs> มันไปขัดมาตรา3มาตรา5ไหมกูถามมึงนะ กูถึงบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มันขัดแย้งกันครับ มันขัดแย้งกัน นะ อำนาจอธิปไตยมันต้องเป็นอำนาจอธิปไตยศาลรัฐธรรมนูญครับมาตรา2มันต้องเป็นการปกครองด้วยระบอบศาลรัฐธรรมนูญครับ หรือมึงจะเถียงกูครับ กูไม่ได้เรียนมาเพื่อเป็นขี้ข้าใครนะครับ กูเรียนมาเพื่อที่จะรับใช้นะครับ นะ คนไทยทั้งประเทศครับให้เขาได้รู้ให้เขาได้ตื่นครับ นะเห็นหรือยังครับ นะ มันมาจากนะครับ ไอ้ นะครับกกต.ชุดนี้ครับมันมาจากไหนครับไอ้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมันมาจากไอ้ประยุทธ์ไอ้สามปอครับหนักกว่าเดิมครับหนักกว่าสวอีกครับ นะพี่น้องครับ พี่น้องคนไทยครับนะ ต้องนะครับนะต้องมีสติครับ เรื่องนี้ต้องมีสติ นะครับแล้วก็ฟังรายการผมจะมีทางออกครับ นะเพราะว่านะครับ คนพวกนี้ไม่มีอำนาจครับ ที่ผมจะอ้างอิงให้เห็นว่าพวกนี้ไม่มีอำนาจ ในการที่จะเพราะว่าหลักการปกครองในระบอบประชาธิปไตยครับ นะ สามอำนาจบริหารตุลาการครับนิติบัญญัติสามอำนาจครับ เขาให้ทวงดุลตรวจสอบซึ่งกันและกันครับ นะให้ทวงดุลตรวจสอบซึ่งกันและกัน สภาผู้แทนราษฎรครับเป็นคนนะครับ ร่างเป็นคนออกกฎหมายครับ สภาผู้แทนราษฎรครับ นะในเมื่อกฎหมายเขาเขียนไว้อย่างนั้นครับว่าประเทศไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตยครับ นะมาตรา2ครับ ถ้ามึงอยากมีอำนาจเหนืออำนาจประชาชนครับที่จะมาปลดนายกเนี่ยครับ ต้องแก้มาตรา2ครับ ต้องแก้มาตรา2ครับเอาที่ละครับในเมื่อกฎหมายไม่ได้แก้ครับ นะมึงจะมาใช้อำนาจนี้ไม่ได้ครับมึงใช้อำนาจขัดกับมาตรา5ไงครับ นะ ต้องแก้ไขก่อนครับมาตรา2กฎหมายรัฐธรรมนูญประเทศไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตยครับเอาสิครับ ถ้าคุยเรื่องกฎหมายกูก็คุยกับมึงได้ครับ มึงมาเถียงกูสิครับ ไอ้9ตัวครับ นะ ถ้ามึงมีอำนาจถึงขนาดนี้ครับมันต้องแก้มาตรา2ครับ มึงใช้กฎหมายเหนือพระเจ้าแผ่นดินเลยนะมึงใช้อำนาจเหนืออำนาจพระเจ้าแผ่นดินพวกมึงรู้ไหมควาย นะ กูเคารพนะครับสถาบันครับมึงเท่ากับใช้อำนาจนะครับเกินเหนืออำนาจนะครับ นะ พระเจ้าแผ่นดินครับไปดูครับ เห็นหรือยังครับ แล้วพวกมันครับดูสิครับฟ้องร้องไม่ได้ครับไม่มีใครฟ้องร้องไม่ได้ นะครับไปดูครับมาตรา6ครับนะมาตรา6